สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้ตอนเช้าวันที่ <coughs> 8 กรกฎาคม 2566 แล้วเนาะค่ะ FC เพ่นก็มาทักทายสบายดี FC เพื่อที่จะนำแนวทางเนาะค่ะฮานอยของสามอาจารย์เนาะค่ะ ก็คือของอาจารย์ไสว ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดี จะไปไหนคำแพง วาย คือแหล่แท้ <laughs> อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย <laughs> ใส่ชุดนี้ไม่สวยเลย ไปอาบน้ำแต่งตัวเลยนะ เฮ้ย คือมันเป็นอย่างนั้น <laughs> แก้มตุปุอยู่ อ้วน เพิ่นอ้วน บ่สำบาย ไข้เซาแล้วบ่ลูก หัวเราะบ่ได้ นี่เบิ่งป๋านี่ เบิ่งป๋าเร็ว ป๋าจ้า ไหนปีโป้มานั่น ถามปีโป้ดู ปีโป้มาทำอะไร เร็ว ปีโป้มาทำอะไร เมื่อวานนี้เนาะค่ะ FC ค่ะ ฮานอยเนาะค่ะ แตกถล่มทลายเลยนะ ของทุกเซียนเลยเนาะค่ะ FC เลขปอเปียะบอกก็เข้าเนาะค่ะ 76 เนาะค่ะ FC ถ้าผู้ใดเอาไปตัดเล่นค่ะ ของเพ่นบ่เข้าเนาะค่ะ <coughs> เลขปอเปียะบอก 769 นะคะ แต่ว่า 679 เนาะ แต่ว่าออก 76 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเอาไปตัดเล่นก็จะได้แน่เนาะค่ะ คำแพงจะไปไหนคะ ตุปุอยู่หน้าหั่น แฮงใหญ่แฮงตุปุ คำแพงแกงส้ม หายหรือยังลูก หายหรือยัง ไข้แน่เนาะ แต่ว่านอนกลางคืนยังมีเสลดติดคออยู่ค่ะ กินยาละลายเสมหะอยู่เนาะค่ะ FC กะเพ่นก็บ่สำบายเมื่อวานนี้ คิดว่ามื้อนี้จะลุกบ่ได้เนาะ ไปหาหมอ ไปหาหมอมากินยาใส่เหื่อซัดออก ไข้แน่เนาะ คิดว่าจะลุกบ่ได้ คิดว่า โอ้ มื้ออื่นสิเฮ็ดงานได้บ่น้อเนาะค่ะ ไข้หนาวสั่นปวดกระโต ขนหนาวขนคิงลุกเต็มโตเนาะ เป็นจั่งซั้นปวดเบิดกระโต ปวดหัวเนาะค่ะ FC ผู้ใดเป็นไข้ยามนี้ก็ให้รักษาสุขภาพกันแน่เนาะ อาจจะเป็นไข้หวัด หรือว่าเนาะ ไข้ยุงลายเนาะค่ะ FC เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะ ยุงเยอะเนาะค่ะ FC คำแพง มึงแพมเพิร์สเพิ่นนอนเพิ่งตื่นค่ะ FC เอ้า เพิ่นนอน อุ้ย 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 เพิ่นนอนเพิ่งตื่นค่ะนี่ ผู้ใดหั่น อุ้ย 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 ว่าซั่น อย่าไปมา
มา
มา เฮ้ย ไปเอิ้นใส่ไผหั่น มาแม่ อย่าไปลูก <laughs> มึงมือเพิ่นน่ะ ใครคะ ใครคะ ยายเพิ่นว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ FC แล้วค่อยมาเล่นกับคำแพงแกงส้มต่อ คำแพงแกงส้ม วันนี้จะพายายไปหาหมอค่ะ FC ยายก็บ่สำบายค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ดูกันเลยค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ ให้มานอยพิเศษ 2 กับ 5 เข้าที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นอยปกติ 2 กับ 5 บ่เข้าเนาะค่ะ FC นอย VIP 6 กับ 9 บ่เข้าเนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ไม่เข้าค่ะ มาเบิ่งของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี ให้มา 7 กับ 6 ค่ะ มาด้วยกันเลย นอยปกติเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาทั้งสองเลย มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ 46 แล้วก็ 76 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ของเพิ่นก็เข้าดีเนาะค่ะ FC ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะค่ะ บ่ค่อยพลาด ถ้าพลาดก็แค่ด้ามมือเดียวเนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ 2 กับ 1 เข้าทั้งสองตัวมาด้วยกันอีกเนาะค่ะ นี่เลขฝันเพิ่น หรือว่าเลขนิมิตเพิ่นเนาะ 1001 เนาะค่ะ เอาไปตัดเล่นเนาะค่ะ คู่เดียวเนาะ 901 เนาะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ตามต่อเนาะค่ะ ว่าของอาจารย์แต่ละอาจารย์มาตัวใดแน่เนาะค่ะ ตรงกันตัวใดแน่ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทาง เอ้า ขอโทษหลายๆ FC แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ บ่ได้เขียนวันที่เนาะ เขียนวันที่ก่อนค่ะ วันที่ 7 เนาะ ไม่ได้เขียนวันที่เลยนะเนาะ วันที่ 7
เข้าไป พาพี่นิ้งเข้าไปเด้อ
เดี๋ยวเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเนาะ วันที่ 8/7/66 ค่ะ นี่ค่ะ เขียนแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้เขียนวันที่ค่ะ ขอโทษหลายๆ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสววันที่ 7 วันที่ 8 นะคะ มกราคม มกรา กรกฎาคม 2566 เว้าผิดหน้าผิดหลังอยู่เนาะค่ะ FC ขอโทษหลายๆ ค่ะ นิ้งเปิดไฟตัวนี้ให้แม่แหน่ คือมืด คือบ่ชัด โอเค ให้มาวันที่ 8 เนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ ฮานอยวันนี้ 8 กับ 7 เนาะค่ะ FC 8 กับ 7 นี่ค่ะ ตัวประกบเพิ่นให้มาแค่สามตัวเนาะค่ะ ก็คือ 140 เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ มื้อนี้เพิ่นจับคู่ให้อีกแล้วเนาะค่ะ 70 80 71 81 เนาะค่ะ แล้วก็ 74 84 เด้อค่ะ FC ส่วนเลขฝันของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ 471 ค่ะ เอาไปตัดเล่นกันเลยเนาะค่ะ FC 471 เด้อค่ะ เลขฝันเพิ่นเนาะ ไผบ่เห็นอาจจะโตน้อยเนาะ เพิ่นเขียนทางข้างนี้มันเต็มหน้า เพิ่นก็เลยไปเขียนใส่นี่เนาะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ วิ่งรูดบนล่างนะคะ 8 กับ 7 เนาะค่ะ ตัวประกบให้มาสามตัวเนาะ มื้อนี้เนาะ 140 จับคู่ 70 80 71 81 แล้วก็ 74 84 เนาะค่ะ FC เอา ได้ของอาจารย์ไสวแล้วค่ะ มาต่อของตาปากน้ำโพกันเลยนะคะ ตาปากน้ำโพ ให้มาวันนี้ค่ะ นอยพิเศษรูด 0 กับ 3 เนาะค่ะ รูด 0 กับ 3 จับคู่ 03 06 33 36 แล้วก็นอยปกติรูด 0 กับ 3 คือกันเนาะค่ะ จับคู่ 04 07 34 37 นะคะ นอย VIP ให้มารูด 0 กับ 3 คือกันเนาะค่ะ 01 04 31 แล้วก็ 34 เนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ได้แล้วมาต่อของผู้ใหญ่ใจดีกันเลย นี่ค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ ให้มาวิ่งรูดบนล่างนะคะ ฮานอย ฮานอยแม่น วิ่งรูดแม่นๆ เนาะ ของผู้ใหญ่ใจดี ก็คือ 5 กับ 4 เนาะค่ะ 5 กับ 4 เด้อค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะค่ะ FC นะคะ แคปหน้าจอนำกันเนาะ แนวทางฮานอยเนาะ ของอาจารย์ไสว ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะ ถ้าแคปหน้าจอเอาแล้ว เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอย วันนี้ของช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ เนาะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ทุกอาจารย์ หรือว่า FC ทุกท่านเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้ะ คลิปนี้เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า